สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่กับโฮมสแต็กอีกแล้วนะครับ ผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา เหลาคันเบ็ดนะครับ จากเศษไม้ไผ่นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ผม ได้จากการเหลือจากการตัดเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ก็เลยสิมาใช้ประโยชน์นะครับ ผมเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ เอาละครับขั้นตอนแรกนะครับ นี่คือเศษไม้ไผ่ของเราที่เหลือนะครับ เราก็ต้องผ่าครึ่งนะครับพี่น้อง ผ่าครึ่ง นี่ครับ แล้วตอนนี้เราสิได้เป็นสองซีกนะครับ แล้วเราก็สิผ่า ผ่าครึ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ผมพี่น้อง เพื่อสิแบ่งแยกออกไปนะครับ ลำหนึ่งนี่ก็สิได้ประมาณ ห้าหก คันอยู่นะครับ หั้นลำใหญ่นะครับ แต่ว่าหั้นลำส่ำนี้นี่สิได้หว่างสี่ห้าคันนี่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปพร้อมกันครับว่าสิได้เท่าใดนะครับ แล้วก็เหลาครับพี่น้อง ผ่าครึ่งไปเรื่อยๆครับ จนขนาดประมาณ นิ้วก้อยนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยนิดนึงนะครับนี่ อันนี้เราสิเล็มเอาซุมที่เป็นเหลี่ยมๆออกนะครับ ทางข้างนะครับ สอมันออกครับ ขั้นตอนนี้ก็ระวังระมัดระวังนำเด้อนะครับ เด้อ เพราะว่าใช้ของมีคมนะครับผม เป็นมีดอิโต้นะครับนะ เหลาออกดีดีเด้อครับพี่น้อง เสี้ยนก็อย่าให้มันมีเด้อครับ เดี๋ยวมันสิตำมือนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับ ที่เรา ผ่าให้เป็นเป็นทรงแล้วนะครับ ก็พันมือก่อนนะครับเด้อ เอาผ้าพันมือก่อนนะครับ เพื่อที่เราสิมาเหลานะครับ มันจั่งสิบ่ตำมือ เพราะว่าเสี้ยนไม้ไผ่มันแข็งครับพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็ต้องแต่งหัวจักหน่อยก่อนนะครับ ให้มันงามนะครับ แต่งแล้วก็เริ่มเหลาเลยครับ เหลาให้มันพอดีนะครับ บาลานซ์กันนะครับ มันจั่งสิงามนะครับ เบ็ดน้อยนะครับพี่น้อง คันเบ็ดใหญ่มันต้องใช้ไม้ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เหลาไปครับ ให้มันพอดีกันนะครับ หนักฝั่งใดก็เหลาออกเหลาออกนะครับ แต่ว่าก็อย่าให้มันบางคักเด้อครับเด้อ เอาให้มันพอนิ้วก้อยประมาณนี้นะครับ ทุกขั้นตอนต้องมีความระมัดระวังนะครับ ต้องมีสติกับโตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ของมีคมอยู่นะพี่น้อง อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงครับ เอ้า ก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เหลามานะครับ เดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ส่วนใดมันนูน มันสูงกว่าหมู่ก็เหลามันลงนะครับ เฮ็ดดีดีจักหน่อยครับ ห่าเวลาเราไปใช้งานอีหลีมันจั่งสิบ่ได้ เกิดเหตุอิหยังทีหลังนะครับ เดี๋ยวสิเสี้ยนสิตำมือนะครับ ยากอีกล่ะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขนาดตัวที่เราเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็สิประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เกือบถึงหนึ่งเมตร แต่ว่าบ่ถึงนะครับ เอาตอนนี้เราสิมาเฮ็ดก้นให้มันแหลมๆนะครับ เพื่อที่สิปักดินได้นะครับพี่น้อง ก็เหลาเอาครับ เอามีดแหลมเอา คือเหลาดินสอนี่ล่ะ นี่ครับ ได้แล้วนะครับพี่น้อง ก็บ่ต้องเฮ็ดให้มันแหลมแรงเด้อครับเด้อ เอาพอให้มันกะว่าให้มันปักดินลงได้ครับพี่น้อง ก็แต่งๆอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาเจ้าสิหัวขวน คันไปเฮ็ดตกพร้อมกันเขาเจ้าสิหัวขวนเรา บาดทีนี้ต่อไปสิทำการบากนะครับพี่น้อง บากหัว เพื่อที่เราสิมัดเชือกนะครับ ก็บ่ต้องบากใหญ่แรงนะครับ ขอเพียงแต่ว่าให้มันเป็นข้อไว้สำหรับมัดที่อยู่ก็พอแล้วเด้อครับ การมัด เราก็สิมัดใส่หม้องบากนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวหั้นห่าปลาดึง หั้นบ่มีบากมันสิบ่อยู่นะครับ เสร็จแล้วครับ เบ็ดนะครับสำหรับตัวคันของของเรานะครับ นี่นะครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง หั้นเหลาดีดีมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวส่วนปลายนะครับผม หั้นผู้ใดดู๋ก็เอากระดาษทรายขัดอีกก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เราก็มันสิด้นนะครับ มันสิด้นนะครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง อันนี้ก็สิดังไฟนึ่งข้าวครับ โอ้ บ่แม่นครับพี่น้อง เราสิมาเผาเสี้ยนเบ็ดกันนะครับ ที่มันติดมานำคันนะครับ ห่าลางเทื่อเศษไม้ไผ่เราอาจจะเหลาออกบ่เบิดนะครับ อันนี้ก็เป็นขุยไม้ไผ่หลังจากที่เหลาเราที่เราเหลาออกว่าหั้นล่ะครับพี่น้อง พอแต่ไฟลุกนะครับเราก็เริ่มจี่ครับ จี่ไม้นี่ล่ะครับ ให้มันมีความร้อนจักหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอามาดัดนะครับ ตกแต่งนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่แต่ละลำแต่ละคันมันบ่คือกันนะครับ ห่าลางหม้องมันสิอ่อนแหน่ งอแหน่ เราก็ต้องมาดัดจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าก็ระวังขั้นตอนนี้ระวังความร้อนนะครับ เดี๋ยวมือสิโพงเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ดัดนะครับ ดัดจนตรงจนซื่อพู้นล่ะครับ เดี๋ยวหั้นบ่ซื่อเดี๋ยวเขาเจ้าสิหัวขวนเรา ห่าเราไปตกปลานำเขาเจ้านะครับ แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าใส่ไฟลนนะครับ เดี๋ยวมันสิไหม้นะครับ ทุกขั้นตอนเราต้องมีสติในการเฮ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิผิดพลาดนะครับ นี่ก็เริ่มดัดนะครับ ดัดจนกว่าเราสิพอใจนะครับพี่น้อง ดัดปลายดัดส่วนหัวส่วนปลายนะครับ หม้องคอนะครับ เป็นหม้องที่สำคัญที่สุด นี่ ดัดให้ตรงครับ คือหางบั้งไฟนี่แหละพี่น้อง นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิดัดไปอีกเรื่อยๆนะครับ จน จนกว่ามันสิตรงนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่เปียกมันสิดัดง่ายอยู่ครับ ไม้ไผ่เป็นเป็นที่ตัดมาใหม่ใหม่นี่มันสิ ความร้อนมันสิเข้าถึงง่ายนะครับพี่น้อง แต่หั้นไม้ไผ่แห้งมันสิไหม้ไปเลยนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยใช้กันนะครับ ไม้ไผ่แห้ง เพิ่นสิเอาเป็นเป็นนี่ล่ะมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เราเผานะครับ เผาตายเสียนมานะครับพี่น้อง แล้วก็ดัดโครงดัดให้มันซื่อนะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของเรานะครับ มาต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาพาพี่พาน้องมามัดเบ็ดกันนะครับ มายักเบ็ดนะครับ บ่แม่นยักไฮโลเดะ ยักเบ็ดครับพี่น้อง นี่วัดเชือกนะครับ ก็เชือกตกปลาธรรมดานี่แหละครับ วัดให้มันได้ขนาดส่ำกันกับตัวเบ็ดเราพอดีนะครับพี่น้อง แล้วก็เบ็ดที่เราใช้มื้อนี้ก็เบ็ดธรรมดาเลยครับ เบ็ดตกปลา ตะขอตกปลาธรรมดาครับพี่น้อง ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปนะครับ ราคากล่องก็สี่สิบห้าสิบบาทนะครับ บ่แพงครับ ก็เริ่มการยักเลยครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวสี่ห้ารอบ เชื่อว่าหลายคนอาจจะยักเป็นนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดตามเจ้าของถนัดนะครับ แล้วก็ให้มั่นใจนะครับว่าเวลามันติดปลานะครับ ว่าปลาดึงแล้วสิบ่ขาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดดีจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าห่ามันถูกปลาใหญ่นะครับ ปึ๊บ ก็ดึงครับ แน่นตาหน่ายครับ แล้วก็ดึงดีดีนะครับ เช็กความชัวร์นะครับ ให้มันแน่นแน่นคักคักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดอีกนะครับ แล้วก็ใช้มีดตัดเล็บนะครับ ตัดออกนะครับ ส่วนที่มันเหลือ แต่ว่าก็บ่ต้องตัดจำแรงนะครับ เดี๋ยวมันสิหลุดนะครับ เราก็เผื่อไว้นิดนึง ได้แล้วครับพี่น้อง ส่วนเบ็ดนะครับ ฝั่งทางเบ็ดเรียบร้อย เดี๋ยวเราสิมามัดใส่ตัวคันกันนะครับ เริ่มจากมัดใส่ตรงรอยบากที่เราบากไว้นะครับ นี่ครับพี่น้อง มัดปกติไปก่อนนะครับ รอบแรก มัดตายไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ทำการเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแล้วก็มัดครับ มาจักสองสามรอบนะครับพี่น้อง เอากะว่ามันอยู่ก็พอแล้วนะครับ บ่ต้องมัดแรง เดี๋ยวมันสิกินเชือกเรา เดี๋ยวเชือกสิสั้นนะครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เบ็ดเราก็เรียบร้อยนะครับ เป็นจั่งใดครับ ขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ซับซ้อนนะครับ ก็สามารถเฮ็ดเองได้เลยนะครับพี่น้อง ขอแต่ว่ามีไม้แล้วก็มีเชือกมีเบ็ดก็โอเคแล้วนะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ ผู้ใดที่อยากลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ คันมีปัญหาหรือว่าเฮ็ดบ่ได้หม้องใดก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสิตอบให้นะครับ มื้อนี้เราเหลาได้สามคันนะครับพี่น้อง จากไม้ท่อนเล็กๆนะครับ เหลืออีกสองคันเราก็สิไปมัดคือกันนะครับ เฮ็ดคือกันกับอันนี้เลยนะครับผม เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โฮมสแต็กเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณครับ สวัสดีครับ